ทุกคืนวันเพียงเดียวเดียวลืมกันทิ้งกันให้คอยตั้งตา ไปได้ดีมีค่าก็ลืมสาวชาวนา คนซื่อชื่อรวง ได้จากคนเล็บแดงแดง ปากแดงแก้มแดงแดงอยู่ในเมืองหลวงทิ้งให้สาวนานอนน้ำตาเอ่อสวงคนซื่อชื่อรวงเขาคงไม่ห่วงไม่สน นึกไว้แล้วแล้วเชียวคำว่าดังตัวเดียวจึงทำให้คนเบี้ยวคน ลวงให้เรามองมนนี่หรือใจคนพอดังก็ลืมหลังควาย นึกไว้ทุกนาทีถ้าเขาไปได้ดีแล้วคงไม่มาขี่ควาย เขานั้นคงแนงนายเบื่อนั่งหลังควายเบื่อเกี่ยวเกี่ยวยา นึกไว้ทุกคืนวันเพียงเดียวเดียวลืมกันทิ้งกันให้คอยตั้งตา ไปได้ดีมีค่าก็ลืมสาวชาวนา คนซื่อชื่อรวงได้จากคนเล็บแดงแดง ปากแดงแก้มแดงแดงอยู่ในเมืองหลวงทิ้งให้สาวนานอนน้ำตาเห่อสวงคนซื่อชื่อรวงเขาคงไม่ห่วงไม่สน นึกไว้แล้วแล้วเชียวคำว่าดังตัวเดียวถึงแต่ไม่คนเบี้ยวคน ลวงให้เรามองมน นี่หรือใจคนพอดังก็ลืมหลังควาย หลังควาย จ้านะจ้า59 นาที ความรักความรักเจ้าข้า จู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัว เพียงพบหน้าตาสบตาทำไมรักมาเข้าตามืดมัว มองอะไรเขาดีไปทั่ว ดูจิตใจวิวไหวเต้นรัวคงจากดอกบัวคิดกลัวเสียเมื่อไร คอยเวลาเขามายิ้มให้ อยากให้เขาเข้ามาใกล้ๆกระซิบอะไรก็ได้แต่ใจนึกเจอ ฝากเพลงลอยลมมาหา ผู้หอบรักมาต้องตาเสนอ ผู้ชายหล่อเหลาคนนั้น บังเอิญพบกันที่หน้าอำเภอ เธอคงจำฉันได้นะเธอ คนที่เธอจ้องตาจนเก้อ เธอแอบเสนอรักไว้ที่สายตา เธอฟังเพลงแล้วจงทราบว่า ผู้ที่เธอนั้นเคยจ้องหน้า อยากนัดสบตาอีกครั้งที่หน้าอำเภอ ความรักความรักเจ้าข้า จู่ๆก็มา ไม่ทันตั้งตัว เพียงพบหน้าตาสบตา ทำไมรักมาเข้าตามืดมัว มองอะไรเขาดีไปทั่ว ดูจิตใจวิวไหวเต้นรัว คงจากดอกบัวคิดกลัวเสียเมื่อไร คอยเวลาเขามายิ้มให้ อยากให้เขาเข้ามาใกล้ๆ กระซิบอะไรก็ได้แต่ใจนึกเจอ ฝากเพลงลอยลมมาหา ผู้หอบรักมาจ้องตาเสนอ ผู้ชายหล่อเหลาคนนั้น บังเอิญพบกันที่หน้าอำเภอ เธอคงจำฉันได้นะเธอ คนที่เธอจ้องตาจนเก้อ เธอแอบเสนอรักไว้ที่สายตา เธอฟังเพลงแล้วจงทราบว่า ผู้ที่เธอนั้นเคยจ้องหน้า อยากนัดสบตาอีกครั้งที่หน้าอำเภอ หัวใจถวายวัด วัดซานวัดซานสวัส